มันมีระบบใหม่ใหญ่ๆเข้ามา 2 เรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องอาชีพ Gunslinger ใครที่อยากจะพัฒนาตัวละคร อยากจะให้ตัวละครมันโดดเด่นอย่างง่ายดาย โดยเฉพาะใครที่เล่นเซิร์ฟใหม่ตอนนี้นะครับ ก็ขอแนะนำร้าน Richman Shop ครับ add LINE ID มีตัวใน at sign นำหน้าไปที่ @richmanshop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติม ROX ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น เติม Kafa VIP ก็ถูกกว่าเติมเองในเกมด้วย นอกจากนี้ยังมีเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายหลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมกันครับ จะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com/home ผ่อนได้สูงสุดถึง 10 เดือน หรือว่าจะ add LINE ID มีตัว at sign นำหน้าไปที่ @richmanshop ไปสอบถามข้อมูลพูดคุยกับพนักงานให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Richman Shop ครับส่วนสิ่งหนึ่งที่หลายคนน่าจะปวดหัวน่าจะงงน่าจะสงสัยกับการอัปเดตใหม่ตอนนี้นั่นก็คือเรื่องระบบสืบทอดอาวุธ ถ้าสืบทอดจากอาวุธ 2 มือ พูดแบบนี้ต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับ พวกอาวุธ 2 มือมันก็คือไอ้พวกสนับพวกดาบคริพวกหอก คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันถือด้วย 2 มือเนี่ยมันจะเรียกว่าอาวุธ 2 มือครับส่วนอาวุธมือเดียวก็บรรดาไอ้พวกดาบโล่คทาโล่อาวุธที่มันจะต้องถือคู่กับโล่หรือแม้แต่อาชีพ Gunslinger ก็นับเป็นอาวุธมือเดียวเช่นเดียวกัน ส่วนอาชีพแอสมีดจะเป็นอาชีพที่ตกอยู่ในหมวดอาวุธพิเศษสำหรับใครที่จะย้ายแอสมีดคุณอาจจะต้องไปลองไปทดสอบไปอะไรยังไงดูเอง อาจจะไม่ได้ชัดเจนนักจากคลิปนี้ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาลองทดสอบเรื่องระบบสืบทอดให้ดู อย่างแรกเลยที่หลายๆคนสงสัยนั่นคือถ้าสมมุติคุณใช้อาวุธมือเดียวเป็นดาบโล่แล้วคุณตีบวก2ข้างไม่เท่ากันข้างหนึ่งเป็นบวก1ข้างหนึ่งเป็นบวก2หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยพอเวลามาสืบทอดแล้วมันคิดระบบสืบทอดยังไง จะเห็นได้ว่าอาวุธมือเดียวเนี่ยเวลาตีบวกมันก็ใช้หินแร่ตีบวกไม่เท่ากัน ในส่วนอาวุธใช้ 4 ในส่วนโล่หรือว่าถ้าเป็นปืนก็คืออาวุธสำรองเนี่ยมันใช้ 2 เวลามันแบ่งยังไง เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะครับทั้งอาวุธหลักทั้งอาวุธรองได้เป็นบวก1ทั้งคู่ เวลาสืบทอดไปอาวุธ2มือจากบวก1สืบทอดไปมันก็เป็นบวก1ปกติไม่มีอะไรยังไงสับสนแล้วถ้าผมตีไอตัวชิ้นสำรองขึ้นมาเป็นบวก2แล้วไปสืบทอดก็คิดเป็นบวก1อยู่ดีไม่ได้เป็นบวก2ทีนี้ตีชิ้นนี้ขึ้นมาเป็นบวก3แหมวันนี้ขึ้นดีเว้ยกดติดทุกคลิกไม่น่าเชื่ออย่างกับมันรู้ว่าเราแบบจะมาตีเทสให้ดูเนี่ยครับมันก็จะเหมือนหารครึ่งเลย1บวก3เป็น4หารครึ่งพอย้ายไปก็จะเป็นบวก2ตีตัวนี้ขึ้นไปเป็นบวก4บวก4รวมกับบวก1หารครึ่งมันจะกลายเป็น 2.5 ถ้าเอาไปสืบทอดจะได้เป็น2หรือจะได้เป็น3เริ่มไม่ง่ายแล้วตีชิ้นหลักก็ได้ ไม่ขึ้น ตีชิ้นหลักบวก 2 ก็ไม่ขึ้นเหมือนกันเว้ย โอเค ขึ้นมาแล้ว ก็เป็นบวก 2 อยู่ดีครับ เท่ากับว่าในการสืบทอดให้อนุมานเอาไว้ว่าสมมุติคุณตีบวกอาวุธมือเดียวนะ แล้วคุณตีบวก 2 ข้างไม่เท่ากัน ถ้ามันหารครึ่งได้ลงตัว มันก็จะเป็นตามนั้น เช่น2บวก4เป็น 6 หารครึ่งเท่ากับ 3 พอคุณสืบทอดไปอาวุธ 2 มือ มันก็จะได้เป็นบวก 3 แต่ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย2บวก3เป็น 5 หารครึ่งมันคือ 2.5 พอสืบทอดไปมันปัดเศษลงกลายเป็นเหลือบวก 2 เทสให้ดูคร่าวๆสำหรับเรื่องตีบวก แล้วอยากจะย้ายอาวุธจากย้ายอาวุธมือเดียวไป 2 มือเนี่ย ถ้าสมมุติว่าอาวุธมือเดียวของคุณที่มันใช้อยู่ 2 ข้างมันบวกไม่เท่ากัน หลักการง่ายๆ คือเอามาบวกกันแล้วหารครึ่ง ถ้าลงตัวก็ตามนั้น ถ้าไม่ลงตัวปัดเศษลงจะเป็นตัวเลขตัวล่าง ทีนี้ไอ้เรื่องที่แม่งน่าปวดหัวเพิ่มเติมขึ้นมา คือเรื่อง off mail ครับ เดี๋ยวผมจะ off mail Pontella off ทิ้งๆคว้างๆไปก่อนนะครับ off ได้ 3 อันปุ๊บ ทีนี้ตัวส่วนโล่เนี่ย ผมจะไป off เมืองที่มันขยับขึ้น ก็คือเมืองอิสลุดอาวุธตรงนี้อีก 3 ช่อง อ่ะ ผมมีอยู่พอดีเลย นี่นะครับ เป็นเลเวล1เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนละเมือง ทีนี้พอเวลาไปสืบทอด เรามาดูกันว่ามันจะเลือกยังไงให้ อาวุธ 2 มือ สืบทอดปืนไป ตีบวกเราเข้าใจระบบมันแล้วเนาะก็เป็นบวก 2 ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ทีนี้ตัว off mail เห็นไหม คุณเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้น มันเลือกเมืองที่ต่ำกว่าให้ครับ มันจะเลือกเมืองที่ต่ำกว่าให้นะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเป็นเมืองสูงกว่า และเลเวลสูงกว่าจะเป็นยังไง ไม่ต้องสงสัยนาน เดี๋ยวจิ้มให้ดู ประเด็นคือมันจะกดขึ้นไหม มันจะขึ้นเลเวล2ให้ไหม ขึ้นนะครับเลเวล2อ่ะอันนี้ขึ้นนะครับเลเวล2ตัวนี้ไม่ขึ้น โอเค 3 ช่องเป็นเลเวล2 เมืองสูงกว่าเมืองอิสลุดเป็นเลเวล2 เมืองต่ำกว่าพายอนเป็นเลเวล1 เวลาไปสืบทอด มันก็ยังเลือกเป็นพอนเทล่าให้ แต่คุณเห็นเลเวลไหม มันเอาเลเวลสูงกว่าของอิสลุดมาโปะให้ แต่ว่าค่า stat เนี่ยเป็นพอนเทล่าก็คือ conclude ได้ง่ายๆว่า ถ้าคุณทำอาวุธมือเดียวสองข้างแล้วคุณ off แมวต่างเมืองกัน เวลาคุณสืบทอด มันจะเลือกสืบทอดค่าของเมืองที่อยู่ต่ำกว่าให้ โดยยึดเลเวลของเมืองที่อยู่สูงกว่า ถ้าคุณทำเมืองที่สูงกว่าแล้วเป็นเลเวลเยอะกว่า มันจะเอาเลเวลตัวนั้นมาโปะให้ครับ สมมติเปลี่ยนค่าอันนี้เป็นค่าของอิสลุดทีนี้พอเป็นค่าอิสลุดเนี่ย มันไม่ตรงกันละ มันมีโบนัส to undead bonus to fish to demon to formless อิสลุด4ค่าเนี่ยไม่ตรงกันเลย แล้วติดเป็นพอนเทล่า2ข้าง ถ้าเอาไปสืบทอดมันจะกลายเป็นยังไง มันจะเลือกค่าอะไรให้ เอาให้มันแบบหายข้องใจ ทดสอบให้แม่งพิสดารสุดเท่าที่จะพิสดารได้ ข้างนี้เป็นอิสลุดนะครับ ทั้ง 3 อันเป็นเลเวล2 bonus to fish to demon to formless พอเอาตัวนี้มาปุ๊บ ค่าแรกมันให้เป็น bonus to fish ครับ เป็นเลเวล1 เท่ากับว่าเลเวลของอันไหนเยอะกว่า แล้ว stat มันไปตรงกับทางช่องไหน มันจะเอา stat ช่องนั้นที่เลเวลเยอะกว่า เอามาโปะให้ช่อง 1 ตัวนี้เป็น Undead ส่วนช่อง 1 ตัวนี้มันเป็นเลเวล2 To Fish มันก็เลยเลือกไออันที่เลเวลเยอะกว่า แต่ว่าช่องอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ก็คือตำแหน่ง 1 เหมือนกัน แต่เลเวลมันก็ปัดกลับลงมาเป็นเลเวล 1 หลักการคร่าวๆสำหรับการสืบทอดอาวุธ โดยเฉพาะจากมือเดียวไป 2 มือเป็นประมาณนี้ อัปเกรดกับ refine ค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน ถ้าคุณทำอัปเกรดหรือว่าคุณตีบวกอาวุธมือเดียว 2 ข้างไม่เท่ากันเนี่ย เวลาคุณสืบทอด มันจะจับค่าอัปเกรดกับค่าตีบวกมาบวกกัน แล้วหาร 2 เศษปัดลง ส่วนเรื่อง off mail อธิบายให้ฟังชัดๆอีกทีหนึ่ง คือถ้าคุณทำ off mail อาวุธมือเดียว 2 ข้างไม่เหมือนกัน มันจะเลือกเมืองที่ต่ำกว่าในการสืบทอดให้คุณ ถ้าเมืองที่คุณทำอยู่สูงกว่า และเลเวลเยอะกว่าเมืองที่ต่ำกว่า มันจะเอาเลเวลที่เยอะกว่ามาโปะเข้าไปในเมืองที่ต่ำกว่าให้ อย่างตัวนี้ผมทำเมืองอิสลุดเป็นเลเวล2 จะเห็นได้ว่าไอช่อง 2 ช่อง 3 ที่เป็นค่า AGI กับค่า VIT เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นเลเวล2ให้นะครับ เนี่ยเมืองอิสลุดเป็นเลเวล2 เมืองพอนเทล่าเป็นเลเวล1 แต่ถ้าคุณทำผสมผสมกัน มันไปเจอเมืองเดียวกันในตำแหน่งไหนที่ตรงกัน ตำแหน่ง 1 ตรงกัน ตำแหน่ง 1 ช่องนี้เป็นอิสลุดเหมือนกัน ตำแหน่ง 1 ของอาวุธอีกช่องหนึ่งก็เป็นตำแหน่ง 1 เหมือนกัน มันจะเลือกดึงตำแหน่งมันจะเลือกดึงของที่เลเวลต่ำกว่าออกมาเป็นค่าสืบทอดให้คุณ เอาจริง ๆ แล้วเลยคือทุกคนจะสืบทอดอะไรสามารถกดเช็คดูเองได้ แต่อันเนี้ยมาทำให้มันดูชัดเจนมากขึ้นนะครับ ว่ามันใช้หลักการสืบทอดประมาณนี้ คิดว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์เป็น guideline ให้คนที่อยากจะสืบทอดจากอาวุธ 2 มือไปอาวุธมือเดียวได้บ้าง ส่วนหลักการของแอสมีดผมคิดว่ามันค่อนข้างจะใช้หลักการเดียวกับดาบโล่เนี่ยแหละกับอาวุธมือเดียวเนี่ยแหละครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนกันเลยจริง ๆ คือตัวนี้ครับมันเพิ่มระบบ Dream Sand ขึ้นมา ระบบ Dream Sand คือระบบอะไร มันคือระบบที่มันจะให้คุณย่อยพวกอาวุธทองทั้งหลายแหละ มันจะได้ไอ้ค่า Dream Sand ตัวเนี้ยซึ่งค่า Dream Sand ตัวนี้มันสามารถเอาไปโปะแทนเพชรฟ้าได้เลยครับ อย่างผมย่อยมาซาบุเนะจะได้162,000เท่ากับว่าผมใช้ค่าไอ้162,000 ตัวเนี้ยไปโปะแทนค่าเพชรที่มันต้องใช้ได้เลย ปัญหาประเด็นก็คือคุณกดเช็คดูได้ แต่คุณอย่าไปกด confirm ครับ พอเวลาคุณกดเสร็จคุณเอาติ๊กถูกออก หรือว่าถ้าไม่เอาติ๊กถูกออกก็คือกดกากบาทลงไปเลย อย่าไปจิ้มปุ่ม confirm เด็ดขาด จิ้มปุ๊บ อาวุธคุณจะโดนย่อยไปเป็น Dream Sand ปั๊บความชิบหายจะมาเยือนคุณในทันทีทันใด ตัวนี้ต้องระวังให้ดีไอตัว Dream Sand ตัวเนี้ยถ้าอาวุธชิ้นไหนไม่ได้อยากจะย่อยไม่ได้อยากจะอะไรยังไง อยากจะดูเฉยๆกดดูได้ กดดูเสร็จ กดมันกลับทิ้งไป ติ๊กเครื่องหมายถูกมันทิ้งไปครับ เพื่อความชัวร์นะครับ แล้วค่อยกดกากบาทปิดหน้าจอ อย่าไปกดปุ่ม confirm เด็ดขาดนะครับ